สวัสดีค่ะ เจ๊เค้งว่างก็เลยแวะมา ว่างนี่ก็คือมีเวลาว่างนะคะ ไม่ใช่จิตว่าง ซึ่งกำลังเป็นอาการระบาดของคนไทยในช่วงนี้ ในโซเชียลนี่แหละค่ะ บางทีอาการโวยวายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็น่าวิตกอยู่นะคะ เจ๊เค้งก็เลยแวะมาคุยเรื่องนี้แหละค่ะ อาการโวยวายในเน็ตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการเมืองของไทยมันเน่า ข่าวก็ซ้ำๆซากๆ นักการเมืองก็ออกมาแถนั่นแถนี่ นักวิชาการก็ออกมาแสดงความรั่ว และยังมีเรื่องทั่วๆไปที่ผู้คนจับมาโต้แย้งหรือว่าเย้ยกันทำไปสนุกๆก็เข้าใจนะคะ เจ๊เค้งเองก็เป็นบ่อยก็คือ กูเบื่อไงคะ กูเล่นเรื่องสาระเพลินๆกับเขาบ้าง เรื่องทั่วไปที่เอามาเล่นกัน ความเห็นคอมเมนต์ต่างๆ มันก็สะท้อนตัวเรานะคะ อย่างเรื่องอาหารช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา มี2กรณีที่มันท่วมโซเชียลไปหมด เรื่องแรกก็คือเรื่องไข่เจียวปูของเจ๊ไฝค่ะ โวยวายกันว่าจานละ 4,000 บาทมันเกินไปหรือเปล่า คืองี้นะคะ เจ๊ไฝจะขาย 4,000 หรือ 10,000 มันก็ไม่ใช่ปัญหาของคนที่จะไม่กินใช่ไหมคะ ส่วนคนที่มีอันจะกินก็อาจจะคิดว่า อุ๊ย ไข่เจียวปู 4,000 บาท ต้องอร่อยสอยต่อมออแกซึมแน่ๆ นัดเพื่อนไปกินดีกว่า ก็เงินของเรานะคะ เจ๊ไฝขายอาหารไม่ว่าจะราดหน้าผัดกะเพราต้มยำหรืออะไร ตั้งราคายังไงก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากินอาหารร้านดังร้านเด็ด ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งแขกทั้งจีน นอกจากวัตถุดิบแล้วมันก็มีราคาฝีมือ มันมีค่าชื่อเสียง ค่าแบรนด์ ถ้าเราเอื้อมไม่ถึงเราก็ไม่กินสิคะ อย่างพวกอาหารมื้อพิเศษโดยเชฟมิชลินเนี่ย มันก็เป็นหมื่นนะคะ ถ้าเรามองแค่วัตถุดิบมันก็หลักพันแหละค่ะ แต่ไม่มีใครบังคับให้เราไปกินมิชลินใช่ไหมคะ การใช้จ่ายของแต่ละคน ผู้นั้นก็เป็นผู้ตัดสินใจเองค่ะ ว่ากินเพราะว่าอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน กินเพื่อเอาไว้คุยกับเพื่อน หรือว่ากินเพราะว่าเงินเหลือใช้ อย่างเนื้อปูแกะแล้วคุณภาพดีๆ ก้อนโตๆราคาก็เกิน 1,000 บาทต่อกิโลค่ะ ถ้าเอาก้อนเล็กๆก็สัก 700-800 อย่างเจ๊เค้งไม่ชอบให้เอาเนื้อปูหวานๆไปต้มยำทำแกงให้มันสูญเสียรสเนื้อปู เจ๊เค้งก็ไม่กินไข่เจียวปูนะคะ เพื่อนเจ๊พาไปกินปูทะเลแกงส้มหน่อไม้ดอง เจ๊เค้งก็ร้องกรี๊ดไอ้ยาไอ้ยาจ๋าสิ เนื้อปูหวานอร่อยธรรมชาติมาเจอน้ำแกงส้มเจอกลิ่นหน่อไม้ดองรสเนื้อปูหายหมด แต่ไอ้ปูทะเลแกงส้มหน่อไม้ดองที่เจ๊เค้งเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็ฮิตนะคะชามละ1,000 กว่าบาทก็สั่งกันทุกโต๊ะใครชอบยังไงมีเงินกินก็กินไปเถอะค่ะเจ๊เค้งขอแค่เนื้อปูสดๆไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอะไรเลยเนื้อปูมันหวานในตัวมีรสทะเลเวลาดูรายการทำอาหารในทีวีแล้วก็พูดกันว่าได้รสทะเลเจ๊เค้งก็งงนะคะแต่ก็พูดตามเขาล่ะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารทะเลในตลาดมันผ่านการน็อกน้ำแข็งหรือว่าฟรีซกันมาแล้วกลิ่นทะเลน่าจะตายไปพร้อมกับปลาและกุ้งนี่แหละค่ะถ้าอยากได้รสทะเลกลิ่นทะเลต้องขึ้นเรือประมงไปกับตังเกนะคะเจ๊เค้งทำมาแล้วหลายหนเขาจับปลาขึ้นมาจากทะเลสดๆแล้วก็ย่างเตาถ่านบนเรือเลยตังเกก็ย่างให้แกะเนื้อปลาแกะกุ้งให้ป้อนใส่ปากเรากลิ่นรสทะเลเต็มๆเลยค่ะแต่กลิ่นทะเลไม่ได้มาจากปลาหรือกุ้งนะคะมาจากเนื้อตัวและก็เหงื่อของตังเกนั่นแหละค่ะกลิ่นเฟโรโมนชัดๆอร่อยอร่อยเรื่องอาหารยังมีเรื่องการจัดอันดับให้แกงไตปลาอีกนะคะถูกจัดว่าเป็นแกงที่รสชาติแย่ที่สุดในโลกเรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะโวยวายตอบกลับกันสนุกสนานรายการ Nomad ก็พูดหลายหนแล้วว่าอย่าไปเอาสาระอะไรกับไอ้เว็บไซต์ TasteAtlas นี่เลยมันก็เคยให้แกงส้มเป็นแกงยอดแย่มาแล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็นว่าแกงส้มเป็นแกงที่อร่อยมากเว็บไซต์มันก็เป็นเว็บเชิงพาณิชย์จะจัดอันดับยังไงทำอะไรมันก็ทำไปเพื่อเพิ่มกระแสเพิ่มความนิยมของมันล่ะค่ะแกงไตปลาเนี่ยคนไทยอร่อยต่างชาติไม่อร่อยก็เรื่องของเขาชีสเหม็นๆที่คนไทยแหวะแหวะยี้ยี้กันฝรั่งบอกว่าอร่อยก็เรื่องของเขาเหมือนกันค่ะความอร่อยคือความที่มีรสชาติถูกปากคนกินแกงไตปลาเป็นอาหารยอดแย่จากเว็บไซต์นี้ก็ไม่ได้ทำให้ความชอบของเราลดลงตรงไหนคนในโลกที่ไม่กินปลาดิบก็มีเป็นร้อยล้านพันล้านคนนะคะคนที่ชอบแม้ว่าซาชิมิจะไม่มีอันดับก็จะกินซาชิมิอยู่ดีละค่ะอาหารไทยไม่ได้ถูกจริตคนชาติอื่นมีเยอะแยะนะคะไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นหรือว่าต้องดิ้นด้วยความโกรธยังผัดสามเหม็นที่มีทั้งสตอชะอมกระเทียมดองหรือว่าปลาร้าหรือแม้กระทั่งข้าวแช่ทั้งแบบชาววังหรือแบบชาวบ้านเนี่ยต่างชาติมาเจอข้าวแช่ก็งงนะคะอะไรเนี่ยข้าวต้มใส่น้ำแข็งแล้วก็มีกับอย่างนู้นอย่างนี้พิธีรีตองวุ่นวาย ถ้าเราจะบอกว่าร้านนี้อร่อย ร้านนั้นไม่อร่อย มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเรามีความรู้ระดับศาสตร์ มีโลกทัศน์มีประสบการณ์ เราก็จะไม่อวดอ้างหรือว่าโวยวายนะคะ เราก็แค่บอกว่าชอบร้านนี้ไม่ชอบร้านนั้น อย่างเรื่องใช้เตาถ่านแล้ว อย่างเรื่องทำอาหารด้วยเตาถ่านและอร่อยนี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลย ไม่มีตรรกะอะไรทั้งสิ้น ถ้าไม่ได้ปิ้งย่างบนเตาถ่าน แต่ทำต้มจืดแกงต้มยำ ทอดน้ำมัน ถ่านมันจะทำให้อร่อยกว่ายังไงคะ หรือว่าใช้หม้อต้มแรงดันเคี่ยวหรือตุ๋นแล้วไม่อร่อยเท่าตุ๋นด้วยเตาถ่าน 4-5 ชั่วโมง หรือว่าเรื่องใช้กะทิกล่องไม่อร่อยจะไม่แตกมัน หรือว่าไม่ข้น ร้านอาหารไทยที่ลูกค้าเนืองแน่นทั้งในเมืองไทยเมืองนอกใช้กะทิกล่องกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วร้านพวกนี้บางร้านก็ได้มิชลินค่ะ และถ้าอยู่อเมริกามาขูดมะพร้าวเอามือบีบน้ำกะทิ ดีไม่ดี FDA มาบอกว่าผิดสุขลักษณะเลยล่ะค่ะ หรือว่าบอกว่าผัดไทยต้องใช้น้ำมะขามเปียกเท่านั้นถึงจะอร่อย ต้องน้ำมะขามเปียกที่เอามือคั้นเองด้วยนะคะ ฝรั่งหลายคนเนี่ยเขาธาตุอ่อนค่ะ สั่งผัดไทยเจอน้ำมะขามเปียก กลับไปบ้าน วิ่งเข้าส้วมจูดจูด 3-4 หน กลับมาสู่ร้านเลยค่ะ บอกว่าเสิร์ฟอาหารเป็นพิษ ร้านถูกปิดซวยไปเลย ไหนๆก็พูดถึงเว็บไซต์แผนที่แห่งรสชาติหรือว่า Taste Atlas แล้วนะคะ ชื่อเว็บไซต์ภาษาอังกฤษค่ะ Taste Atlas Taste Atlas ออกเสียงแบบไทยๆว่า Taste Atlas ค่ะ เรื่องเพ้อเจ้อรอบตัวเรามันเยอะนะคะ ด่าตอบหรือว่าควรทีนไปสนุกสนุกคลายร้อนได้ค่ะอย่าจริงจัง อย่างเช่นกระทรวงคมนาคมประกาศว่าสงกรานต์ปีนี้จะให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์ หรือว่าเรื่องปมยาบ้า5 เม็ดที่เปลี่ยนสถานภาพผู้ที่มียาบ้าติดตัวว่าเป็นผู้ติดยาต้องเห็นใจต้องนำไปบำบัดหรือว่าเรื่องลิงลพบุรีที่ว่าลิงอยู่กับคนมาหลายพันปีแล้วตามหลักฐานโบราณก็ใช่ค่ะไม่ใช่แต่ลิงลพบุรีนะคะเมื่อพันปีก่อนหรือหลายร้อยปีก่อนมนุษย์ในเมืองไทยก็อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ในเมืองที่มีชายป่าอยู่ใกล้ๆก็อยู่กับลิงนะคะแต่ลิงไม่ได้แห่กันมาเป็นร้อยเป็นพันตัวแล้วบุกเข้าบ้านแย่งของจากมือหรือว่ายึดอาคารบ้านเรือนถ้าเห็นใจลิงเวนคืนตึกแถวและอาคารแถวสามพระกาและปรางสามยอดให้หมดเลยค่ะแล้วก็จ่ายเงินชดเชยค่าอสังหาริมทรัพย์แถวนั้นให้ครบถ้วนนะคะคงจะไม่กี่พันล้านมั้งคะแล้วก็ประกาศให้แถวนั้นเป็นเขต วานอนอนุรักษ์ อุ๊ยเก๋ซะไม่มี วานอนอนุรักษ์กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะว่าพิภพวานอน Planet of the Apes อุ้ยแถมยังมีการบอกด้วยนะคะว่าเรื่องลิงลพบุรีไม่อยากให้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายไหนคะฝ่ายลิงหรือฝ่ายมนุษย์อย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วมีการยกตัวอย่างว่า เวลาลิงถูกคนทำร้าย ลิงก็ไม่ได้ไปแจ้งความเหมือนคนที่ถูกลิงทำร้าย แหม ลิงร่วมเพศกันต่อหน้าต่อตาในที่สาธารณะ คนก็ไม่ได้แจ้งความลามกอนาจารหรอกค่ะ สังคมเราพูดจาเพ้อเจ้อกันไปหมดแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวป้าแจ๋วกับลุงเฉลียวจะมารับเจ๊เค้งแล้ว เราจะไปกินพิซซ่าหน้าแกงไตปลากันค่ะ